เอาป้าต่อเถียง
ส่วนหลายหลักแต่เงินดีนี่หลักเฮากระเป๋านี่
เยอะ
หืม
หลักแต่เงินมัน หมดแล้วอันนี้เอากระเป๋าแล้วเลย
อ่า
เอาบัด
ลักแต่เงินก็เฮาลักมาห้าแสนเบิ้นห้าแสนกันแล้ว
เวลาใช้แล้วนี่เอาทางกระเป๋าแล้วเลย
เออนี่
โอ้ฮะ
ล่างหนึ่ง
จัก
อ่า
จักแล้ว
เพิ่นขออนุญาตเด้อบ่นี่คำว่าเงินเบิดก็ขายนี่ก็ได้ได้ทองแน่เนาะ
เนี่ย เขาเอาอยู่บ่
เอาหน้าใส่น้ำเบียร์ด้วยมันสิค่ะ
ยังก็หมอยังก็หมอเทพแน่เนาะยังเนาะ
อ่า เอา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 พี่น้องเอ้ย
เอาบ่จ้ะ
แซ่บอยู่ต้มเสร็จแล้วนะขนาดเขาบ่เคยกินเลย
ได้ค่ะ
อ่า
มาเสียเลย
แซ่บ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 
เจ้าเจ้าเสียข่อยบ่ว่าอันนี้ยังบ่ได้เต็มฝีมือข่อยได้
อีกเลย
เอาบ่ถ้าข่อยเฮ็ดเองนะมันสิแบบ
เพราะเราหน้าหุดแขน นี่นะแค่ชอบ
โอ้ยมาสิมึงพูด ฮะ
ไม่ไทย
เอาพี่น้องเอ้ยเด็กดื่นมาแล้ว ป้าโธ่
ลีง่วงมาแต่ป้าวะ
มาจะใช้อีนี่
มาแต่ดงกูแล้ว
มาตะดงพุ่น
เออ
ใช้ลักกระเป๋าเมียมาบ่น่ะ
ลักแล้วยืมยืมยืม
ยืม ยืมมาใช้ก่อน
ยืมมาใช้ก้อนมาเลยมือจะคืน
ตาย
อย่าว่าว่ารักใช่เนาะรักมันคือแบบหนึ่งเนาะ
เนาะ อ่า
ยืมยืมยืม
เอายืมมาซะ
เพิ่นมาซื้อเบียร์
เด้อ
มือนี่นะยืมมือนี่นะ
อ่าปืนจะขึ้น
มือจะคืน
ขึ้นแต่กระเป๋าบ่
อันเงิน ขึ้นแต่กระเป๋า
คือแต่กระเป๋ามือ
เงินบ่ขึ้น
เงินบ่คืน หมดแล้ว
กักแท้เลยบ่
เออ้
โอ
โอ้ได้การ์ดมานี่
ได้การได้การ
เออได้การ์ด โอ้ย
มือนี่ยืมก้อนมือนี่
มือจะท้ายแล้ว
เออมือจะได้ยืม
จากไหนก็คอซะเนาะ
ส่งก่อนดิสุดท้ายนะ
คักเลยพี่น้องไงเนาะเพิ่นมาซื้อเบียร์
มึงแข่งนี่
อ่าเอากระเป๋าเงินเมียห้อยคอมาเลยว่าสั่นคอยากยืมมาก่อน
ขออยากยืมก่อน
อืม
พออยากยืมยึดไปเลยเนาะพออยากไง
เดี๋ยวยืมไปมือจะชงชงแต่กระเป๋าได้
อื ม เงินเบิด
เงินแล้วมันเฮีย
อ่ามันเฮียเฮียลงท้องเบิดล่ะ โอ
จักเฮียไปใช้แล้ว
้ยเนาะ คักอีหลีนี่ เอาป้าต่อเถียง
ส่วนหลายหลักแต่เงินดีนี่หลักเฮากระเป๋านี่
เยอะ
หืม
หลักแต่เงินมัน หมดแล้วอันนี้เอากระเป๋าแล้วเลย
อ่า
เอาบัด
ลักแต่เงินก็เฮาลักมาห้าแสนเบิ้นห้าแสนกันแล้ว
เวลาใช้แล้วนี่เอาทางกระเป๋าแล้วเลย
อ่านี่แค่นี้เธอมีช่อยมีหยังก็จำไปนำเลยเนาะ
เฮ้ย
ป้า
แบรนด์เนมให้มันจักกระเป๋าแล้วเบิ่งคักดูฮะ
แน่นอน
ล่างหนึ่ง
จัก
อ่า
จักแล้ว
เพิ่นขออนุญาตเด้อบ่นี่คำว่าเงินเบิดก็ขายนี่ก็ได้ได้ทองแน่
โอ้
เนี่ย
เนาะ
เขาเอาอยู่บ่เราไปเฮ้ยนั่นแต่บบ
อันตะบบ
เอาก้อนได้น้องเอาวะ
อ้าวมี
เออเออน้ำก้อนไหนมัน
ไทยนี่ไทยไทยนี่นะ
ฮะ สไลด์อะไรสไลด์เลย
ลังเท่าไรลังเท่าไรก็
ล่างหนึ่งสองแสนสามถึง
ขวดได้เป็นขวดเท่าไรใช่ไหม
เป็นขวดอะไรขวดละชา
หัวซาพัน
เป็นละเช้าจะขวด
หกขวด
แสน
หกขวด
เจ้า
หกขวดแสนเช้า นี่สองแสนสามสามแสนห้า
แสนสาม หกแสนห้าน้ำก้อนแล้วต้องทงน้อง
เลย น้ำก้อน
ก่อนดิ
ส่งสไลด์น้ำก้อน
จักถุง หกพันกีบ
ก้อนหกพัน เบิ่งเงินก่อนเด้อ
โอ้ <laughs> สมมันลอกกระเป๋าเงินเมียไว้เลยนี่
อ้าวพอดีเงินพอดีเบียร์เฮ้ย
เออ
เอาให้ได้ก่อนก่อนนะ
อ๋อถุงหกพัน
แสนหก
พัน
อ่า
จะทง
กลักเชื่อกันมี กูกู
ป้านี่ป้า
อย่าไปอย่าไปนะมึงคิดเพื่อนเนาะ
เรียน บ้าน
อย่านะมีแต่เมียมึงคิด
แล้วก็มาตรงหนึ่ง
แล้วก็ถุงหนึ่ง
เอาละก็ไปร้ายเนาะล้างปลายนึงนี่นะอ่า
ร่างกายกันตึงไงเลย
ความได้ไหม
มามาสองเลยนะ
รับจำอยู่เด้อ
เราจะไม่ไปตาย
เออมีมีทองมีอย่างจำก็ได้
เอากระเป๋าไว้
รถนี่นะเอารถนี่
เอารถแล้วจะเอาเมื่อเอารถใช้ขี่เมื่อฮะเนาะ
ใช่ได้ย่าง เธอเกินไป
เงินอยู่ใต้อยู่ดิ
เกิดแผนอยู่ใกล้แล้วเมือง
แห้งอยู่เหล่าพีผู้
ปอมันบ่แม่นเฮือนแล้วนั่นน่ะ อ่า โอ้ยพี่น้องมือสุดท้ายจัดหนักจัดหนัก
สุดท้ายเอาให้เต็มที่
อืม
ตัวปีหนึ่งมีที่หนึ่ง
เนาะเอารถปีหนึ่งก็ลักทีเดียวนั่นดอกเงินเมียก็ได้
สามแสน
เจอโอกาสตรงเมียเมาอีกแล้ว
อ่า ว้าเจ้า
ทำงานอะไรเนี่ย
สามแสนหกสิบสองแล้วสามแสนหกสิบ
อ่า ลดให้ตั้งสองพันพอได้นะ
อันนี้
พิเศษพิเศษ
พิเศษอ่า
เอ็ดจุดใจอยู่ว่า
โด
ห้าสิบ
ลานปิด
เขาจะปิด
เออ
สองสี่หก
สบายเปิด
สิบ
เอา
เรือแล้วเรือแล้ว
เออ เอามากัน
เออไปเช้าเมียนไปห้าสิบเลย
ห้าสิบเนาะ
ห้าสิบ
ที่บอกคือใบสองพันได้ใบสิบพันก็ได้
นะ
หกสิบ
ยังงง
เออ
สามแสนหกมันบ่
แม่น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 
พ่อตัวหนึ่ง
เออเรือตั้งสี่พันพอได้เมื่อผัดเมื่อเมื่อต้นเมีย
บนยางที่อยู่ไกล
นะ
บนยาง
กงไก่บรรนุย่างผมบอกป๊าตัว
ปิดได้น้องเอ้ย
น้ำน้ำแข็งเปื่อยหมดแล้วนะพี่ฮอดผม
มาแล้วเว้ยคิดแล้ว
ยังแต่นะ
อ่าอ่า
เอาหน้าใส่น้ำเบียร์ด้วยมันสิค่ะ
โมเทพเนาะยังเนาะ
อ่า เอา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 พี่น้องเลย
จักมงชื่อดีเนาะเอาต่อย
อ่า
ฮะ
จักมงชื่อดี
เมื่อกี้นี่มาหาเบียร์นะครับมาสิกลับได้
กินไม่กิน
อ่า
คนขี่รถจักรไปเด้
ถามเพิ่น
บอยทามเห็นในตาแล้วก็เอ้าท่านบ่เตียงเพิ่นยังบ่ปิดดอกว่าเพิ่นกินอยู่หานะ
โอ้ เที่ยงคืนเที่ยงคืนถ้าเลยเลยเลยเที่ยงคืนได้แล้วเด้อ อ่า
เดินก่อน
อย่าเอิ้นคอยได้
พอรับขาตู้
อ่า เอาเอาพี่น้องเอ้ยเพราะว่าอยู่นี่เปิดเด็กกะหมู่
จะจอแล้วตอนนี้
เนาะอ่า เอา <laughs> ไปแล้วพูด ผมว่ามันคักแน่เลย
สงกรานต์จนฮอดขโมยเมียเราเห็น
ขออยากขอชาติลักกระเป๋ารถเราอะ
เงินเงินอยู่ใต้บ่ได้เนาะ
ฮะ
ใต้บ่
บ่
กระเป๋าใต้ปานไหน
เพื่อนมาต่อยนั่นกับอันอยู่ของอันเรือป้าอยู่
แต่จะว่าบริขึ้นมาใส่คัก
กลางชะ
กลาง
กลางกลาง
ของเพื่อนป้าเพื่อนว่าอันเพื่อนสามีข่อย
เอาอันนี้
ว่าว่าว่าง่ายว่าง่ายมองเพิ่นลาดยางเดี๋ยวนี้นะแถวนั้นแหละ
อ๋อจักอยู่สามแยก
นี่ผัว
คอนกรีตคอนกรีต
ผัวซาร่าละบ้านนี่
สามแยกภาษา
แม่นแม่น อ่า
ไก่นาไก่นาเฮานี่แหละ
เออนั่นแหละคนละภาคหัวกันแหละ
ว่าถ้าเป็นเพื่อนหมอพูนเป่าข้องพ่อนั่นอยู่ตลาดนัดนี้
คักใหม่ของเพื่อนแล้วเขาได้เนาะ
เห็นอยู่บ่เบิ่งอยู่บ่คลิปน่ะ
เห็นอยู่
เบิ้งจะตีลังกาลงนะ
ไฟไหม้กองเฟืองน่ะ เออก็ย
เป็นเป็นมันแท้อยู่ดอกอันนี้
เออเท่เท่แต่บางช็อตซื่อ
อ๋อ
บางช็อตเพิ่นเห็นดอก
ลงเทียเรากายเห็นงานนี้
เชียนมวยบ่ค่อยนะ
เออ ฮะ
เชียนมวย
ฮ่า
อ่ะ
ก็เบิ่งอยู่ฮะ
เออเออ
คนไหนพ่อกับบ้านนี่
เออ
ให้ให้กินทั้งห่อ
ตั้งกินตั้งห่อ
ให้อีกนี่ตาย
เนี่ย
บ่กล้าบ่กล้าแว่แล้วมันนี่น่ะ
บ่
กล้าแล้ว
บ่ข่อยวัดมักได้แบบนี้แม่คู่มือข่อยนะ
เอา คอยมาซื้อแบบซี่เห็นรถกระบะลายก็ยังซื้อนะ
บืนไปอีกวะ
อายหมู่
อ่า
บ่แบบนี้ให้กินทั้งห่อนั่นกินทั้งห่อให้แบกคู่มือข่อยนะมื้อนึงสี่หา
ถ้ากินตั้งห่อ อืม
โอ้
เทื่อผู้ข่อยนะ
มันที่กล้าเว่เนาะ
ถ้าบ่ห่อให้ใช้เบิดบ่เขาได้ข่อยถาม
อ๋อบ่กล้าดอก ขนาดที่แว่นี่ยังอายเลย
โอ้ย
เอ้า
จะว่าเวอร์ชันได้
ทิมซ่าได้สองสามระดับทิมไม่ได้ปีใหม่ใช่เลย
ปีใหม่เลย
อายนะ
อ่า
ให้อยู่ดีมีแฮง
เมียก็อายเราเนี่ยนะ
อายอายได้ไร
ให้อยู่ดีมีแฮงว่าให้
เว่เรา อ่า
อ่า
ร่ำรวยขึ้นกว่าเก่าว่ะ
ให้เมีย อวยพรหน่อยจ้ะ
อ่า
เฮ็ดให้กว่าเบิ่งคลิปไลฟ์บ่อันนี้ เออเนาะไปพอแยกอันนี้เป็นไปแล้วบัดนี้โอ้
อ๋อเนาะให้อยู่ดีมีแฮงนำกันแน่เนาะว่าปีใหม่ก็
ยเป็นหยังเนาะ อ่ะคือกันนั่นแหละเวลาไผไปกับพี่น้องเลยเนาะ
ร่ำรวยอยู่ดีมีแฮงว่าเดินทางไปไสมาไสก็ปลอดภัยนั่นแหละว่า
เลย
อืม
โอ้เขาจำได้อยู่ได อ่าเนาะที่ผ่านมาพี่น้องเลย
อืม
มันมัน
ถ้าหลอนฉันจะลูกใครบ่
ฮะ
ถ้าหลอนฉันจะลูกใครบ่
เออ
ถ้าอะไรกันเนาะ
ขึ้นไปอย่างหัวอยู่
โอ้ย
มัน คิวเนาะ
คิวอุ้ยมันได้คิวลงมาดอกเนาะ ถ้าเดี๋ยวเราเราจะมันมีคิวเออ
งูไปเลยบอกเจ้ามึงในคิวเจ้ามึงในหน้าผากเนาะใส่
ให้ยังไม่ได้ก้มอยู่อ่ะเฮ้ยน้องวีนี่
ไปอยู่หน้าบ่
แม่ตอนเพิ่นหลอน
เ
ไป
สั้นใส่
ออ
ลงก่อนนะแต่เนาะมาเตียง
ดิ
เออ
ไปส่ง
แม่
อ่าปลูกโมเนาะสมัยปลูกโมพี่น้องไง
ไปนอนน้ำเพื่ออะไรกับเอามีน่ะจะเป็นอื่นเพื่อจะเป็น
ว่า
เตียงแล้วไป
ที่ออก
อ่
ชงข่อย
กับตากแดดนะ
า
จะไปส่งกินนะ
มาเตียงไปชงข่อยกัน
อืม
ลงดีโอ้บ่ได้
อ้าวกะเนาะอ่ะพี่น้องเลย อ่าว่าหลายเอง อ่ะต่อต่อรอบเด้อเด้อเด้อสบายดีเด้อ สบายดีเบิดจุกูจุคนยังเหลือ
สบายดีก็ตอนนั้นบ่ได้เลยเนาะ
อันนี้ตัวไม่ตัวไม่ตัวไม่อันนี้
อ๋อแต่ว่า อันนี้บ่ได้ตัดดอกได้ให้ใด
ฮะบ่ได้ข่อยนี่สั่งบ่ตัด
เอาเอาเลย
อ่า
เอาความตลกเนาะ
มันเสียเวลาได้ตัดลงเลย เออ
คอยบ่กล้าเซ่อายก็
เฮาบ่ได้บ่เฮาบ่ได้ไปล่าไปปล่อยไผได้บ่เป็นหยัง
อ๋อ
ถ้าเฮาเฮาไปพาดพิงถึงคนอื่นน่ะบ่บ่ได้
บ่ดีเนาะ
เออแต่เฮาเว้านี่นี่บ่เป็นหยังเฮาบ่ได้ไปด่าไปปล่อยไผเด้
เออแม่นบ่เตียง
มันเออมันบ่ได้ผิดหยัง
อายเจ้าของนี่เลย
ถ้าไปเฮาเว้ากันเองเนี่ยไปไปด่าถึงคนอื่นน่ะบ่ได้นะพาดพิงถึงคนที่สามน่ะบ่ได้
เออบ่ดีเนาะ
อืมถ้าเว้ากันเองนี่บ่มีหยัง
กินยังรสจืดรสยังกระช่วงก่อนเด้อ จอกน้ำยาง
<laughs> จะได้เข้มข้นบ่
ไม่ได้เข้มข้น
เกินทางแล้วดิ
ว่า
เต็มเลย
ยังทิพรส โอ้เครื่องปรุง
เครื่องปรุงให้เราช่วงหยินที่
พี่น้องเอ้ย
เฮ้ย
จบ
กะคำว่าคำว่ามันนั่นก็น้ำจิ้มก็มีดิ
แต่ว่าขาดความอร่อย
<laughs> ขาดเข้ามาเลย
บ่แซ่บอยู่ต้มเสร็จแล้วนะขนาดเขาบ่เคยกินเลย
แน่ค่ะ
อ่า
มาเสีย
เออเต็มไม่
แซ่บ
เลย
ได้เคยกินเส้นเป็น
แซ่บแซ่บแซ่บ
เจ้าเจ้าเสียข่อยบ่ว่าอันนี้ยังบ่ได้เต็มฝีมือข่อยได้
ไง
เอาอีกเลย
เอาบ่ถ้าข่อยเฮ็ดเองนะมันสิแบบ
ว่าเราหน้าหุดแขน
<laughs>
นี่นะแค่ช่อง
โอ้ยมาสิมึงพูด
อันนี้นี่แค่แค่มือสองนิ้ว
เพื่ออาหารเดียว
อ๋อ
บีบได้
บ่ตื้อ
ว่า
เราหลุด
เพื่อ
บ่อันน่ะ
เดียวได้บ่ที่
อันน่ะถ้าข่อยข่อยมักกิน
เข้มข้นเด้
แม่นข่อยมักกินเองนะมันสิเข้มข้นแบบว่า แบบว่าเปรี้ยวหวานแบบแบบ แบบชีนะแบบว่าเครื่องต้องลายนะข่อยเฮ็ดกินนะ
แต่บ่เผ็ดเนาะ
แม่นแต่ว่า
อ่าสมมติเราพามีกินปอกกินปากกับพวกเรา อย่าท่าลูกไก่นี่
ไม่เลยเนาะกันเป็นแท้
ไปรั่วอะไรร่วง
เฮ้ย
เออ
มันจะเที่ยวเร็วนั่นบ่
เอาเบิดซะนะ
เอาหา
เอาเลยเปิดแล้ว
สี่ขวดนะ
พอผู้ชี้ฉลาบจะแม่นบ่เลยบ่น่ะ
เอาซะวุ้นเอา
บ่แล้วก่อนเจ้ามาชื่อกินนี่ได้นะเออ
บ่ บ่เตียงก็เบิดสองเบิดสองขวดแล้วพี่น้องบ่เตียงกันนี่
เราสบาย
เออ
หัวเสือขวดหนึง
เชื่อเออ
กับมันยังนี่บ่มีหัวเนาะ
เป๊ปซี่
เครื่องดื่ม
อืม
เอฟซี
เออก็ฮู้อยู่แต่บ่อยากเว้านี่แหละ
โอ้อยากว่าบ่
อืม อยากว่าเนี่ยมันอื่นอื่นๆพุ่นนะ
เออ
หัวเสืออันนั้นเพิ่นก็กินหัวเสือคือกันนั่นน่ะเฮาก็กินหัวเสือนี่
นี่นะกินอืดแต่ตดออก
กินทุกวันเลย
น้ำนี่นะวันได้
อืม ฮะ
กินอืดแต่ตดออกนี่นะ
เสียบรรยากาศหมดเลย
อ้าวงูไปเปลี่ยนที่หอไม่เนาะ
เนาะ
อันนี้ว่า
เออกิน
ยิงท้องยิงใส่ดิ
เออกิน
แม่นอยู่ได้แม่นอยู่นี่นี่
บ้าบ่
กินอืดแต่ตดออกนี่นะ
เออ
เบิดเลย
ไม่ ว่าไปซื้อไผ่ว่าเอาเนาะว่าตรงพวดหัว
เอาพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็เนาะจะสื่อสารเด้อพี่น้องเด้อเฮฮาปาร์ตี้ตามอัธยาศัยเนาะ อ่า เพราะว่า กินกันสงกรานต์ อ่าพี่น้องเอ้ยผู้
กูตายรถคุยคุยอยู่ดีเอ้ย
จะเพิ่นกะ
แล้วทาผัวเราอยู่ได้
อ่า
ถ้าผัว
เออ
โอ้ยชุดแล้วเมียข่อยน่ะ
ฮะ
อืม
ว่าผู้ชมผัวค่อยหรอก
ยังแต่ผัวทาบ่
ยิงดูเพื่อนดิ ผู้ชมผัวค่อยได้
อันน่ะโอ้ข่อยก็ว่าเมียข่อยที่หนึ่งเลยได้
บ่มึงผู้ชมผัวค่อยทีหนึ่งมาหับเอาลูกเมื่อก่อนเด้อเฮ้ยเราอะ
อันน่ะ
เพราะเมียเจ้าที่หนึ่งเมียข่อยที่สองล่ะ อ่า
เออเราที่จ้องนี่
เดี๋ยวอย่าไปแข่งข่อย
เออแขวนที่หนึ่งอีนี่แขวน
หนึ่งกับสองไผได้หลาย
โอ้มันใหญ่เลยที่หนึ่งมันยิ่งใหญ่เลย
ฮะ ใหญ่ก็จับคนแข่งคนขากันแล้วรถเอาเจ้าสิใหญ่ซำใด
มันใหญ่
อืม
ที่หนึ่งมันใหญ่เลย
ใหญ่ก็ใหญ่ใหญ่ตายง่ายเลย
ยอมจ้ะ ลองนอก
ฮะ
ไขมันหลายเลย <laughs> เอาไอ้ดิ ใหญ่ๆตายไว้
ข่อยเก้าสิบกิโลนึง
บ่จุกว่าเที่ยงแบบนั่นเนาะแบบจุกเอาว่าจันคือคือบ่ได้อ้วนบ่ได้หยัง
อ่า เอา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  เอาอีกเอาอีก
บ่จันละอ้วนแล้ว
บ่หน้าตาแบบคือแบบบรีกับบ่เตียงคือหน้าตา
อ้วนอยู่ แล้วแต่ผู้กินเนาะ
อะไรก็
เบ่งแบบมันนั่นนะพอพอจันมาคือบ่ได้อ้วนปานใดบ่เที่ยงก็อ้วนเนาะน่ะเป่ง
แล้วเพิ่นว่าเขาว่าจันบ่อ้วนคือเจ้า เบิ่งคลิปเบิ่งคลิปแต่ก่อนว่า
อืม เดี๋ยวจะว่าใช่บ่วันนี้เปลี่ยนเรื่องอื่นใช่
เครียดไหม
อ่า
บ่ เอฟ ซี เพิ่นมาเว้าช้าเพิ่นหักมาเห็นน้ำเทื่อนี่
อืม เอฟซี
โอ้ บ่หมอว่าคนอื่นบ่อ้วนคือข่อยบ่ มันโดดจังได้ใดอยู่
เราทักคำแรกฮู้บ่
อ่า
โอ้อ้วนเนาะเราอะย่างมาหาแล้ว
<laughs>
ข่อยข่อยเย็นข่อยบอก
จุกเลย
จุกเลย
ว่า
เออ
ชีบายเดี๋ยวบ่ต้องทัก
มีมีแต่ใส่กระแจปากไว้เลย
เลย
บ่คือว่ากับอ้วนแห้งน้ำแบบ
โอ้
ฮ่า
คนแบบเออมีสีสันเออ
สมบูรณ์บ่
บ่ได้บ่บ่คำ
ราศีขึ้นบ่
แม่นแม่นแม่น
บ่
ราศีจับบ่เออ
เออ
บ่บ่คำมาขนาดนี้บ่
บ่ให้บ่มีราศีจับหรอกนี่สีจับอันนี้นะ
อืม
จับกับเอง
หมูมีแต่เกี่ยวมาใจตัวเองนี่นี่เลยเนาะ
บ่
สีสี
สีสีจับคู่มือ
เออ
จับจับให้บ่จับยังจับบุญดิ
จับบุญนี่
เนาะ
จับบุญไว้อีกโอ้ยเบิดเท่านั้น
จับแพงแล้วบ่ดีถ้าว่าแพงหอมแก้มอีก
อ่า
อ่า
ตายเนาะ
เอ้าเชื่อว่าผัวข่อยชื่อสีเนาะ
อืมแม่น
อืม
แล้วกับเนี่ยคือบุญเนาะ
บุญแต่ว่าชื่อเท่ลั่นหันชื่อทองมี
อืม
อ๋อ
แต่ว่าชื่อดินแล้ววันสี
อืม
สีสี
ซอ
สีเจ้าเออเออในห้องเรา
โดยโดย
สีบุญ
สีบุญ
สีบุญเลย
อันนี้เขาว่าได้เขาบอกกล้าว่าตัวนี้
ปล่อยกล้า
เออเขาบอกกล้าตัวนี้เขาบอกกล้ายอมตัวนี้
เถียงเถียงเลย
บ่ เออบอกกล้าบอกกล้าบอกกล้า
เอาเอาว่า ก็สีบุญเนาะเออ
เออเจ้าถือ
เขาเอาพิษมองได้
บ่เถียง
เอออันนี้ได้แต่เจ้าเดี๋ยวจะว่า
เออ
เออกับบริวากับบริวากับ
เออถ้าว่าเรื่องจริงนั่นข่อยบ่เถียงเออ
กับแม่นเนาะเออกับสีบุญ
เออ
แม่น บุญบุญบุญ กับเปลี่ยนกันอยู่
เออ
เปลี่ยนกันสีอยู่
ก็ได้เออ
ถ้าเป็นแต่เอาลงอยู่ว่าคลิป หรือแค่
เสียง
เออเนาะเออมันคือแบบนี้
แปลกๆก็ได้บอกว่าผิดอยู่บ่
อืม
ก็บริวาอย่างไรเขาก็ว่าผัวเราชื่อชีกับชีบุญ
เออ เออก็แม่นอยู่เนาะว่า
แม่น
ก็ไม่รู้ว่าเป็นแนวอื่นนี่แหละ
อันนี้ก็เติมแหละแหละเติมดิเออเนาะก็บ่ได้ผิดอย่างใดบ่ได้ก็
เอามันจะเป็นยังไงน่ะ
เติมแน่มืดบัด
มือไปเลย
เออเนาะ
คึบเลยวันนี้
เอาเอาแหล่เขามาเติมดิเฮ้
เอออะไรเขามาเติมคึบเลยวันนี้
เฮงบ่เห็นหยังเลย
เฮ็ดยังเรื่องมืดเลยวันนี้นะ
ตาย ตายเนาะเออ
ผ้าคึมไปเลยวันนี้แหล่เด้เออ
นี่ก็คักอันนี้ หลังจากเล่อยู่แล้ว
เออแหล่แล้ว
เฮงมาเติมใช่
มาเติมใช่เลย
เฮงมืดกว่าเก่า
เออยังมืดเลยพายุมา
เออ
วันนี้นะคึมมาเลยวันนี้
โอ้ ย
ตายวันนี้ แหล่อยู่แล้วยังมาเติมห่วยมันก็มืดกว่าเก่าแล้วบาดนี้
เออ โอ้ยเนาะแล้วก็ไปได้ของเราได้แล้วก็ได้เออ
ได้เอาอธิบายให้พี่น้องฟังแหน่เมียเราชื่อเละ
แม่น
เมียชื่อเละ
พี่น้องเอ้ยเมียนี่นะเมียชื่อเล่ ผัวชื่อเติม
ผัวชื่อเติม
บ่ได้มีบุญนะบุญเติมบ่
มีอยู่กับเขาโรงเรียน
อ๋
บุญ
เติม
อ
เติม
อ่าอ่า
บุญเติมแหละ
บุญมาเติม
ที่เขาเรียนกับบุญเติมอยู่
เป็นเป็นกรรมบัดนี้
มัน
เลยแหล่เลยจนกรรม
ทำได้เลยนี่
พุ่นพุ่นพุ่นออกมาพุ่นน่ะ
เออ เออคน
เป็นหนึ่ง
เป็นหนึ่ง
เต็งหนึ่ง
ดำก็ดำก็พุ่งอยู่ดิ
อันนั้นชื่อลูกแล้วตอนน่ะ
เต็งหนึ่ง
น้ำหนึ่งน้ำหนึ่งย่างมาดูหันสว่างอยู่ว่าล่ะเจ้าน่ะย่างมาดูล่ะย่างมาดูล่ะ
ยังยังไม่ได้
บริยานกล้องนี้เราไป
อ
เออื อ่าสบาย
มสบายด
สบายดีด้วยนะ
ดีนะสบายดีด้วีย
อ่
เออ
ว้า
า
คนประกับงามหนึ่งเนาะ
อ่า
ยูทูบเบอร์น้อยได้เลยได้นี่
มันได้แล้วนี่นะ
ได้แล้ว
โอ
เป็นเฮ
้ย
อืม
ลสาวแล้วอยู่
บริอายได้เข้ากล้องเลยนะ
เต้นแล้ว
โดย
ตามเพลง
อันนี้นี่ลูกสาวเนาะ
เอาลูกสาว
แม่นแม่น
อ
หนึ่ง
ลูกสาว
มั่นเกมไม่กว่า
า
ลูกสาวกับคนนี้บ่
<laughs> เอาเลยได้บัดนี้เออ
คนที่คนที่เท่าไหร่
เอา
แรกก็แรกก็แรก
โอ้ย
เอาเรื่องจริงมาพอด่าเป็นดินนะวัน
เอ อ
เอาเฮากับเฮาถามเนาะเราก็มีหน้าที่ตอบแม่นบ่ล่ะ
นี้ เออเขาบูเนาะเขาบูดิ
มาจากเนาะ
อืม
อืม
คือแล้ว
เราสิบ่มายันแบบนี้แล้ว
เออ
มื้อน่ะ
ยันขับรถแปดเก้าสิบพุ่นบัดนี้กายเลย
กายเลย กายเลยว่ะ
บิดเลยบัดนี้
ยันผูกบ่
<laughs> ยันโบกเลยยันห้องเลย
อ๋อ
ว้าบ่เวะดอกว่ะ
แกอยู่เอาเนาะ
มันก็แหวกกูมือเนาะ
ทำบ่เห็นบ่ได้เห็นนะ
อ่า บ่ข่อยฮู้อยู่
ฮะ
ช่วงเจ้าเวะนี่ตอนเช้านี่ข่อยทันได้ตื่น
อืมแม่น
อ่าตอนแลงนี่ข่อยทันได้มา
เจ้าก็
อ่าเพราะว่าจะสิแวะตัวช่วงเช้าๆเบิ่งนี่นะ
อืมแม่น
อ่า
เจ้า
ก็เลยบ่เจอกันเนาะ
น้องเมฆ
แม่นแม่น
โอ้ถือปากมาน้ำยุ่ย
<laughs> โอ้
บ่บ่แบบเจ็บเลยเนาะ
เออ เอาเบิดเอาเบิดกูคนนี่นะเอาเบิดกูคนเออบ่ได้ปล่อยลอยนวล
บ่
ว่าคิดว่าน้องลืมอยู่ห้องอยู่อย่างว่าคือเงียบอ่ะนะ
จังนี้ อืม อ๋ออันนี้ดังมามาเจอฉันนี่ได้เฮาไปน้ำกันคู่มือคู่มือนั่งรถน้ำกันยังเมื่อใดไปสองคนนี่คือไปผู้เดียวนี่ <laughs> อีหลี
ต้องถามว่าพอตอบบอก
มือหนึ่งน่าจะความมือหนึ่งน่าจะความโดย
ประมาณเสียสิบกว่า
เสียเสียสิบกว่า
โอ้ยี่สิบสี่ชั่วโมง
เออใช่สี่ชั่วโมง
มื้อหนึง
สี่ห้า
เฮานี่นับบ่ได้เลยเฮา
เฮานี่บ่นับบ่ได้
แม่น
เจอ
ถามถามนี่ฮู้รถกันอยู่ถามนี่ไอ้ลงหัวข้อแบบใด
เออ
เออปล่อยคลิปตัวใดประมาณนี้
เออเราจำได้
อ่าแล้วประมาณนี้แค่นั้น
ประมาณนี้
แล้วกันแล้ว
เอามัน
ฮะ
เขากล้องคือว่าเป็นอยู่สาเราอะ
ใคร
เอาก็ต้อง
อ๋อเฮ็ดงาน
ตัวแสดงเนี่ยเห็น
เอ้าอ่า
ทำงานก็คือว่าต้องนั่นเลยเนาะ
ต้องเว้าเด้
ต้องบอก
มันงานเกี่ยว
เออมันบังคับได้บ่เติมไว้สมมุติคือข่อยนี่คือกันคือข่อยปิดกล้องนี่ก็ก็ก็
เออแม่น เออก็
ก็
ธรรมดา
ธรรมดา
ธรรมดาเออมันแบบว่า
อืมแม่นเฮาแนวงานเลย
ค่อยนะคำอยู่นอกกล้องนะว่าได้แต่อยู่ในกล้องค่อยว่าบ่ได้
เอาอีก
ฮ่า
เอ้า
บอกว่าได้บ่นี่ขนาดนี้นะ
กินนี่กินซื้อจะบอกกินนี่กินซื้อ
เออนี่ว่าบ่ได้ได้นี่นะ
ขนาดนี้บอกว่าได้บ่
สวัสดี
เออพี่น้องเอาเอาเอาไหลล่วงไหลล่วงอ่าคักอยู่
สมุนนนอกกล้องดังกล้อง อยู่หน้ากล้อง
คือเก่า
ไป
คือเก่า
เอ้ยเก่าติ
สไตล์เดิม
บ่แต่ว่าสไตล์สไตล์เบาเตียงนี่แบบแบบจากใจได้นี่แม่นเขาว่าคือนอกกล้องนี่มันจะขี้คร้านเว้าคำว่าบ่มีหยังหั้นนะครับมีหมู่มีพวกที่ก็เว้าอยู่ อ่าคำชวนรายใดอย่าขี้คร้านเว้าพี่น้อง
อืม
อ่าก็ก็เงียบคือกันนะ
เฮ็ด เฮ็ดงานอยู่หม่องเก่าบ่อยู่อยู่หม่องเก่า
แม่
ได้ได้เงินเดือนคนเท่าไหร่ได้เดี๋ยวนี้
สมัครเงินเดือนลง YouTube อีกแล้ว
ฮะ
หืม
เอาตรงเลยบ่
เอา
เอาตรงแล้วเงินเดือนไปเฮ็ดงานอยู่ไทยได้เท่าไหร่
หมื่นแปดข่อย
หมื่นแปด เฉลี่ยได้เท่าไหร่
บัญชีห้าร้อย
หมื่นสี่ห้าร้อยตายบ่เติมเพิ่มหมื่นห้าใช่เนาะ สองคนนี่ก็สามหมื่นปลาย
สามหมื่นปลาย
อืม
แต่ว่าเราชื่อ
แต่ว่ามันต้องมีนอกเหนือกว่าหันอีกเด้อบ่
เราชื่อไอ้กินเองนะอยู่เองกินเอง
อ๋อ
เช่าห้องเองบ่
เสียกับน้ำกับไผแต่ห้องบ่ได้เช่า
เจียกันนำไปแต่ห้องห้อง
อ๋อคือกินข้าวกินน้ำเอง
อืม
เข้ามันซื้อให้
อืม
ถือมาลายอยู่ว่าให้งวดนี่ยืมดีกว่า
ค่ารถยังบ่มีสิลงนะ
อืม
เอ้ยเอาเด้อยืม
ว้าวว้าวว้าวสิเกี้ยวเกี้ยวมาได้เกี้ยวเกี้ยวมาได้นี่นะ
เออคิดไปทางไหนมาด้วย
เอออันนี้คือว่าเกินเกินไว้ได้เกินไว้แล้ว
เบิดแล้วค่ารถนะ เออ
เอาแล้วว่าค่ารถสิลงยังบ่มีเราเกินไว้ได้ได
เกินไปแล้วว่ะโอ้
เออ
เดี๋ยวได้ใส่เมื่อก่อนเถอะ
เออเออ
รู้สึกว่าเมาย้อนไปชมสบาย
เอาไป
อยู่แถวใดอะนะอยู่แถวอยู่แถวใดก็อยากลืมแหละ
อยู่อยู่นนท์
รถ
นนทบุรีนะปากเกร็ดเลย
แมน
โอ้
ปากเกร็ดไปนี่
โดยโดยโดย
แม่น
อืม
ติดกันได้กับบักเก็ต
นี่
ติดกัน
เฮ็ดงานเนี่ย
แบกสายไฟ
นี่ดิ ถ่อเรืองอู้บอกบล็อก
บ่ได้บ่ได้ลักมาบ่จักม่วน
แม่นบ่เดี๋ยวนี้
นี่เด้
จักใด
พวก
เออเนาะเอาเอามาเฉพาะดอก
บอกโคมบอกหลอดนี่
หลอดไฟแม่น
ไผ่แบบงามๆเนี่ยดอกไผ่ไทย
ได้ลักมาอยู่บ่
บ่ได้เอามา เอาละหลักเลย
เนาะ
เออ
เฮียเบิ่งเพลงนี่เนาะ
ชื่อมาอยู่บ่ชื่อยังไงเนาะเอาละหลักมาอยู่
เออ แพงเนี่ยไปไปว่ามาไข่ไม้จะสองม้วนห่วยตะเก้เบิ่งอยู่ลงไปนี่
บ่ซื้อมาอยู่สายพ่วงเด้
เอ
สายดำนี่บักพ่วงมันยังสิ
อ
เกี่ยวกับสายไฟพวกชีวิตพวกปลั๊ก
กับตู้ตัดไผ่ก็มาอยู่
ข่อยไพ่
อย่างนี้แหละ
แอล อี ดี มีบ่
ฮะ
ไพ่ แอล อี ดี เอามาอยู่ว่าเป็นสายยาวนะ
เป็นไผ่เส้นสองร้อยยี่สิบโวลต์บ่สิบ่
แม่นไพ่เช่น อ่าแม่นเอา
บ่ได้เอามาแต่แต่แต่มีขาย
แบบนี้แล้วนี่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  นี่
จะมีไฟ
เออ
ในห้าง
บ่เดินไผ่หลุมนี่เด้
แม่นเออแม่นนั่นแหละนั่นแหละแต่มีอยู่บ่ได้มาครับตาย
บ้าน มี ก็มีแต่เหลืองกับขาวสองสีซื่อ
อืมข่อยจะได้สีขาวนะมาใส่ป้ายน้องบิวลี่
โอ้สีขาวกองเล่อยู่
ตาย
สิบกว่าม้วนหรือพันกว่าเม็ดผม
มา
อยู่ใช่น่ะ
อยู่ในร้าน
โอ้โห
ขายบ่ออกเลย บ่ได้เอามา บอกเอามา
ก่อนว่าอยู่เฮือนได้กองเล่เออคือน่ะ โอ้ย
ขายบ่
บ่ขายบ่ออกสีขาวขายบ่ค่อยออก
เพิ่นเพิ่นให้ละล่าบ่บัดนี้
ตา
บอกกระซื้อมันอยู่แต่มันขายบ่ออก
เออ
แต่ว่ามันก็จะบ่ราคา
ราคาถูก
มันแบบมันข้าง
ขาย ขายแบบราคามันก็
ให้เราส่งมาให้เราไป
ขายเป็นเม็ดได้หกสิบหกสิบห้าบาท
เออเจ้าได้ก็ไอ้ชงในนั่น
หัวมันก็
บอกว่าเผื่อฮอดลำบากพุ่นก็ข้ามไปชื่อจมกก็ได้
ก็ได้เนาะ
<laughs> ว่าพื้นแต่มีเนาะอยู่เฮือนแล้วนะ
บ่ได้เอามา
เออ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 
แต่ว่าอยู่ในห้างมันมีแต่บ่ได้
สายขาวข้างลายสีขาว
อืมเดี๋ยวว่าติด
พวกสายไอ้ตัดพื้นตัดไฟนี่
มันนี่มันดับเดี๋ยวเนาะ
หืม
มีเบิด
มันดับแบบว่า เพิ่นอันน่ะ
น้ำเขา
บ่กาวกาวตอนนั้นขึ้นน่ะอ่ากาวจอดบ่ดีบ่ค้ำมาขึ้นนั้น
อืม
เวลาฝนตกมันน่ะเข้ามันช็อตอืม
มีพวกโคมฟอกโคมไฟแบบแต่ง
มันก็คล้ายๆกันอยู่แต่คนละแบบกัน
มีเบิด นี่ แบบไหน
อื ม
เป็นท่อเรืองพวกบล็อกอย่างนี้คือกันเบิดนี่
อืมอืมอืม
นี่คือ
ตัวแยกสายเนาะแยกสายต่อสายอยู่บล็อก
อืม แต่ว่ามีแต่พวกทราย
แม่น
พวกประเภทกล้องเกิ้งไม่ใช่มันบ่มี
กล้องบ่มีสายพวกบล็อกพวกสวิตช์ปลั๊ก
อื ม พวกหลอดไฟ
มีครบ
เออหลอดไฟครบเบิดหลอดไฟพวกไอ้
อ๋อ
ปลั๊ก
ห้างใหญ่จะรับห้องก่อนนี่เนาะ
อ๋ออ๋อเป็นห้านส่งบ่บ่อ้าวเจ้าคือก้มหน้าไปซั่นซะแหละ
เอาสไตล์ผู้ชายเนาะเมียข่อย
อื มฮะ
แม่นกิน
เอาแล้ว
ผู้ชายได้เราก็ได้ลูกผู้หนึ่งเลย
อืม
เออเราอ่ะ
ได้น้ำผัวสิดอกเนาะ
ได้น้ำผัวสิโอ้ยเนาะอ่าอ่าอ่าสไตล์แบบห้าวๆบ่
แม่น
อืมก็ดีเด้
เนาะ
อ้าวเราแบบมันจะได้ช่วยผัวเด้ตั้งแต่ผู้ไทยหน้าผัวเมื่อยก็มีเปลี่ยนเลย
จอยผู้ชายแบกสายไฟเฮ้ย
ฮ่า
ยกสายไฟอยู่หั่น
ฮ่า
เลี้ยงสายมันดิ
เรียงสายเรียง
อ่า
ช่วยเมย์ตอนไปตอน
ของเขาเซล
ฮ่า
เอาอีกเลย
อ๋อมันทั้งลูกทั้งนั้นเลยบ่านี่
น้องพี่ดิซอยผัวอยู่บ่
อ่า
พี่นะ
อันนี้นี่ซอยได้หลายอย่างเลยนี่นะ
ทุกอย่างเลยบ่เพื่อต้องกดต้องพุ่งอยู่
ซอยทุกอย่าง
โอ้
เลย
อืม
โห
อืมว่าซะ
ไปแล้วผ่านนี้บ่สามีแหละ
อ่าบ่จักว่าซะว่าอะไรกันเช่าอ่า
อันนั้น
เกี่ยวว่าเจ้าของเลยวะเออเนาะอ่ะพี่น้องไง
น้องเมฆว่าน้องเมฆนั่นไปเงียบเลย
เมียข่อยนี่สไตล์สไตล์นั่นได้เมียข่อย
ฮะ
สไตล์แบบเนิบๆหน่อยนึง
เริ่ม
เดี๋ยว
มันชาวบ่อยากให้ได้
ฮะ
อยากให้ก็เจ้าเห็นบ่ไฟอันนั้นไฟใหม่ไฟไม่เร่งนะ
นี่บ่
อ่าอ้าว
บ่ชงดอกบ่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 ชง
อ่า
เออดิ
บ่แม่นนะ
เออน่านี่นี่ถามรถน่ะเอ้ยนั่งขมุกอยู่น่ะ
เออจังแล้ว
ก็สิว่าตัวเฮีย
บ่ได้อยู่ร่วมกันแต่โดนนะ
หั่นน่ะ
ลืมเลยอยู่กันตั้งแต่น้อยแก้ผ้าโหมันใหญ่มากโดนต่างคนต่างไป
ตายเนาะ
นี่มาอะไร
ดิ
อ๋อช่างว่าแท้บ่เชีย
อยู่เต็มกระบะ
อืม
ไปเจ้าไปเที่ยวอ่ะ
เดี๋ยวเราช่วยนาวเปลี่ยนไปหยอดใจโดนอุ้ยชูกูก็ไม่ได้นั่งอยู่นิ่ง
อ่า
วันนี้
ชัวนั่งนิ่งบ่หัวลงนอนได้อารมณ์ดีดีกว่าเบิ่งแต่ละคนนะ
อืม บ่ตอนไปม่วนอยู่ได้
แม่น
เพราะว่าเคยเคยอยู่เอาเอาเอา
ตอนกลับแล้ว แบบแบบแบบไปบุญเนาะ
เอาทางน้ำขึ้นท้ายรถจะเก่าเด้เคยไปอยู่ดิ
แม่น
เวลาตอนไปนี่ม่วน
ไปละม่วน
ขากลับนี่บ่ตู้
มานี่เขาไกลน้อยตกน้ำพุ่นแหละ
หนาว
ไปหยอด
หนาวเด้มันลมพัดมัน
ยิ่งอากาศเริ่มเย็นมากไปสิเนาะ
เย็น อืม
หนาวจะแข็งแล้ว
โอเคโอเคไปฉัดจบคลิปก่อนมานี่เนาะแตกวงแตกฮือพี่น้องไอ้บาทนี่
เตะไว้บัดนี้
อ่าวงแตกวงแตกมีแต่
ไปหาถุงมาแม่แบ่งกันหน่อยหลาเรืออะไร
ผู้จัดการบ่
ยังอยู่นะ
นี่นี่ให้บริจารนี่
แต่มามามา
แต่อันนั้นนี่ที่บ่
เลี้ยงแมวอยู่ว่า
ฮะ
บ่มีดอก
บ่ได้มีสัตว์สิ่งเลยก่อน
บ่ใช่นี่บ่บ่
แต่ว่าไก่ชาเต็มห้าเบิ้ลเต็มแถวกะ
ไก่เจ้าของบ่
ข้างบ้าน
อ๋อ
ไกลกูเดี๋ยวไปเลย
เอาเอาสบายดีนะเด้อสบายดีป้าลุงสบายดีพี่น้องนี่เด้อรอบดึกรอบดึก
สบายดี
สบายดี
โอ้ย อ่าโอเคพี่น้องเอ้ยบ่เตียงก็ขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ก่อนบัดนี้เนาะอ่ามันบรรยากาศก็เริ่มเปลี่ยนแปลงได้แล้วบัดนี้เสียงมาเฮามาฮอนก็มาแล้วพี่น้องเอ้ยอ่านั่งกินอยู่เฮือนอยู่ซานเนาะพี่น้องเนาะจังใดก็ขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคน ที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปจนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็อยู่ฮ้านบ่าวเตียงทองก็มีซำนี้แหละอ่ากลับเบิดแล้วตอนแลงก็หลายอยู่เนาะนี่เดึกก็ได้สิเที่ยงคืนแล้วเด้พี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเอาเอาปีใหม่มื้อสุดท้ายสงกรานต์วันที่สิบหกเด้อพี่น้องเด้ออยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนเนาะ